ผอ.วิโรจน์เทศนานะครับ ครับมาแล้วนี่ มอนเดินสามทาง
ตั้งชื่อว่าท่านกำนันชาคิดนะ
ขาดไปคนหนึ่ง
พร้อมทีม
มองกล้องครับ
ครับเชิญนะครับ
แป๊บไม่ต้องจับมืออย่างนั้น
ครับอยู่ด้านหน้าครับ เดี๋ยวเราขายเลยนะ 1,000
ครับกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฉางโดยท่านสมหมายถิ่นในการจัดโครงการ และจัดงานก็ยังคุณครูยังไม่บอกมา คุณครูยังไม่ให้สัญญา วันนี้ก็มีกำนันผู้ใหญ่บ้านจากทุกๆตำบลนะครับมาร่วมกัน
มาร่วมงานวันนี้อีกไม่เกิน2 ปี
ครับ
ของเราก็จะเป็นเจ้าภาพระดับประเทศแล้ว
ครับอันนี้ตามที่เขา
ไม่ใช่โม้
เสื้อชุดสีน้ำเงินมาแล้ว 3-4 ช่องด้วยกัน
อบตชุดกำนันผู้ใหญ่บ้านหนองฉางเตรียมตัว ชุดอบตชุดกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเชิญเลยครับ ชุดอบตหนองฉาง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่าน ลืมชุดท่านหัวหน้าส่วนไปยังครับท่านผอครับ
ธรรมประเพณีอันดีงามของคนไทยเชื้อสายมอญที่ยังคงเหลืออยู่ ในนามคณะกรรมการดำเนินงาน มีความยินดีและขอขอบพระคุณ จัดโครงการอนุรักษ์ และส่งเสริมการจัดงานสืบสานประเพณีมอญ
แล้วก็ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทั้งอำเภอนะครับ
เห็นความสำคัญในการอนุรักษ์ และสืบสานประเพณีวัฒนธรรม อันดี
ความยิ่งใหญ่
ชูธงขึ้นโบกสะบัด
ภูมิใจ
แน่มือละอาว ต่ออนอ ตุเลโมนกวนนอกนี่โมน
สวัสดีครับต่อไปนี้เป็นการรำข้าคือคนมอญ
นี่โน
ราชธานี แต่เก่าก่อน ความยิ่งใหญ่ ภาคภูมิใจมาแต่โบราณ มอญหรือ รามัน นั้นจดจาใกล้ศักดิ์ศรี โชติช่วงระวี จะมีแต่อำนาจยังพังงาดก้าวไปข้างหน้า
สโนบานตอนเช้า เจ้าดอกขัดเข้าบานตอนเย็นสองสี ตะวัน ก็สายบายเต็มที รีบจอ
สบ้าเป็นประเพณีมอญนะครับ สบ้าผมให้ concept ว่าเป็นการหาคู่ครองนะครับ
ประกาศ ไม่สิ้นความเป็นมอญ รากเหง้าเรามี มอญนั้นยังมีชนชาติ สูญสิ้นอำนาจ
ตอนนี้ท่านประธานก็